สวัสดีครับ เข้ากับฮัมซุยแล้วนะครับมื้อนี้เมนูตามที่เห็นนะครับ มื้อนี้บรรยากาศยามแลงเขานะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากมากเลยนะครับ แต่ก่อนเฮ็ดแนวกินครับขออนุญาตไปเก็บไข่ก่อน เลี้ยงไก่ไข่ไว้นะครับค่ำแล้วต้องเก็บทุกวันวันละ เจ็ดแปดฟองนะครับ แต่ตอนนี้ผมที่มาเอา อาหารนะครับนี่คือ อาหารน้องไก่เขา นี่ครับ คือจอกเหนีย จะให้กินทุกวันนะครับ ทำเนี่ยพอ วันละแค่นี้พอ นี่นะครับเขาเลี้ยงไว้ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เราเอาขึ้นจาก สระน้อยใต้นี่แล้วก็ มีสองบ่อนะครับนี่นะครับบ่อหนึ่ง ก่อนที่มา ถ่ายคลิปกันนี้ได้กับแก้มสั้นดีนะครับ กับแก้มสั้นต่ำ แล้วก็อยู่ในดินเลยนะครับ ไก่จะไปกินของไข่ก้อนเด้อ นะครับผมจะพามาเก็บไข่ทุกทุกเย็นครับผมต้องเห็นแบบนี้ครับทุกเย็น นี่นะครับไก่ของ ทุกเย็นผมต้องแบบ มาให้อาหารไก่ก่อน นะครับ นี่เลยนะครับ ไป กินไปนี่นะครับน้องไก่ ไก่ไข่ของมักเป็นพิเศษนะครับ มีอยู่ สิบกว่าตัว ครับเราจะหาเขาไปเบิ้งไข่ ผมต้องเก็บทุกวันนะครับ นี่เราไม่ได้ซื้อนะครับผมเอ้า มี <laughs> มีแต่หอดไก่ไก่แก่มาไข่เท่านะครับ มึงหน่วยไงนะครับเนี่ย สองหน่วยเต็มมือเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด โอ้มันนี้ได้เก้าฟองนะครับ รวมกับไข่ไก่น้อยเป็นสิบฟอง ทุกวันนะครับก่อนเฮ็ดอาหาร นี่เลยนะครับ ไก่เรากับบรรยากาศนะครับผมบ้านสวน กินง่ายๆครับกินทุกวันง่ายๆทุกวัน อยู่หลังนี่ไม่มีแล้วละโอ้หลังนี่มีหน่วยนึง นี่ครับ มีอยู่หนึ่งฟองนะครับ โอ้บ่เก็บมันหลอกจ้งมันไว้เอาไว้ให้มูมาไข่ใส่นะครับ ได้สิบนะครับแต่ผมเมื่อนี้ได้สิบฟอง เป็นไงเป็นไง เห็นว่ากินแป๊บเดียวเหมือนละ นี่นะครับลดต้นทุนหัวอาหารไป นะครับมาทำคลิปกันต่อเลย ทำกับแก้มครับกับแก้มตอนเย็นเฮ็ดอาหารให้พ่อกิน นี่นะครับชีวิตทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ รายได้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝากแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หำซุยหน่อยนะครับ นี่ครับอาหารครับก็หากินน้ำนี่แหละเนี่ยเห็นปะเลี้ยงไว้นะ กินได้พอครับ มื้อหน้าเอาเมนู ไก่ใต้บาดาล คุณดิครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยนี่แหละนี่นี่ ไม่ผัดครับผมผัดผัดมาขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับผมซบกับหำสุยอีกแล้วนะครับมื้อนี้หำสุยได้กับแก้มมาฝากนะครับ เพราะว่า กับแก้มนะครับพี่น้องเห็นไปแล้วนะครับ ปาดโคตรไหลเฮ็ดไว้พ่อกินนะครับเจ้าของไอ้กินไปแน่เจ้าของกินมาหลายดอก นะครับ มาแล้วครับมาเด้อมากินกันเด้อ กับแก้มยามแลงครับ เฮ็ดทุกมือครับเฮ็ดทุกมือขอแค่มีเมนูครับต่อไปเฮ็ด ไก่ใต้บาดาล พ่อว่ามีไก่พ่อว่ามีไก่ตัวนึงเดี๋ยวที่ครัวมาให้ท่าน พอดีครับ บ่ได้ใส่เงินอีกแล้วมื้อนี้ นี่นะครับไข่ไก่ที่เราเก็บมานะครับ อันนี้ที่เอาไป ฝากออกกัดกับไอคิวนะครับลูกชายน้องโอ ขอบกงกันครับค่อยเฮ็ด มันบ่ลื่นมันบ่ลื่น นะครับโอ้ไก่บ่ได้เนี่ย มาแล้วครับมากินกันเด้อ นี่นะครับเวียกเสร็จตอน เวียกเสร็จตอนยังมื้อแรงก็ ที่มาเฮ็ดประมาณนี้แหละครับแล้วก็หลังจากเฮ็ดแนวกินเสร็จกินเกาเสร็จก็ที่ไปเอาเฟืองให้งัว ที่ลงประกาศขายงัวอยู่ครับตัวนึงค่าดองบ่พอ อย่าลืมนะครับว่าค่าดองไม่พอ รอน้ำมันห้อนก่อนนะครับผม เราต้องผัดด้วยไฟแห้งๆนะมันค่อยซีบอนขาวเป็นสูตรผมผัดแบบสูตรบ้านๆนะครับบ่มีพริกไทยเม็ดพริกไทยอย่างนะ เครื่องพริกตะไคร้ กระเทียม ครับ เดี๋ยวไปเลยครับ นี่เลยเอาแบบ ให้หอมๆ ว่าไปเรื่อยๆนะครับ คนดูๆครับว่าคนที่ไหม น้ำซอสก็เป็น <coughs> สูตรของทางร้านหำซุยเองนะครับ เยี่ยมเยี่ยม พอละโอ้ย ลงไปครับ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเลย ขออนุญาตครับผม โอ้สับเกียนอย่างมาหลายตั้งนี่ โอ้ย ผัดกะเพรามันต้องแบบนี้นะครับ ประเดี๋ยวน้ำข้นๆน้ำข้นๆโอ้เบิ่งครับพ่อสับดินะ สับบ่ขาดนะครับแบบที่สับมา อย่าลืมเติมทีเด็ดนะครับ อ๋อทีเด็ดครับต้องใส่ครับต้องใส่ มันจะได้หอมๆจะได้หอมๆนะครับ เห็นไหมล่ะ มาแล้วครับเด้อผู้ใดที่อยากมาหาก็เลย กับแก้มมีครับบ่มีแตะน้ำปานะนะครับ อยากกินน้ำปานะซื้อเขามาหาครับมีกับแก้มให้กินนะครับ แต่ต้องโทรจองคิวล่วงหน้านะ ให้สุกๆจักหน่อยครับค่อยๆเอาลงไป กะเพราก็ไม่ต้องเด็ดนะครับมันมันบ่เร้าใจ ฝากติดตามหน่อยนะครับ เติมเลยนะครับ น้ำจิ้มสูตรของทางร้านนะครับผม น้ำเล็กน้อยนะครับพอเดี๋ยวให้น้ำมันแห้ง เนื้ออันปลาไหลก็จะสุกพอดี ล้างน้ำจิ้มกัน อืม ปลาไหลบ่มีเปื่อยนะครับ เนื้อแน่น อื้อหือ ช่ำๆครับ เราให้ปลาไหลสุกน้อยนะครับ ต้องผ่อนไฟลงมาเป็นไฟกลาง เพื่อเราจะได้คุยกันตัวนะครับให้ไฟกลางให้มันสุกนะครับ สูตร สูตรของทางร้านเขานั่นแหละ แล้วพอเราสุกปุ๊บเราสิเอาซิมรสชาติปุ๊บ แล้วก็ เร่งไฟแห้งให้น้ำมันแห้ง มันที่ได้เป็นเหนียวเหนียวตุ้ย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  พอระหว่างที่เรานี่เราก็มา อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แต่ทำสุยที่ไปเอาผักบาดนี่ด้วยก็ยังไม่มีมือเวลาว่างนะครับ อีเวนต์หลาย มาครับกินแรงนำกัน ดองโสมนะครับของแท้เลย ส่ง ส่งตรงจากประเทศเกาหลี ฝากติดตามเพจ Facebook บักหำสุยพาทำนะครับผม แล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับ บักหำสุย Channel นะครับ เดี๋ยวผู้ใดที่ไปเก็บบักไม้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อไปที่เก้าครับสวีเดนปีนี้ เป็นไงครับเป็นไงบาทเนี่ย ตุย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  ล้างส่วนกัน ชิมครับชิมกัน พ่อบอกว่าจะเผ็ดหลายเด้อหำสั้น ซิมคำเดียว กีดไหล นะครับเป็นไงบ้าง คือพี่น้อง คิดฮอดน้องโอเด้ อยู่แคนาดาเป็นไหนเนาะครับเนาะ คัก อย่าเบิ่งอย่าเมื่อคืนนะครับอย่าเบิ่งอย่าเมื่อคืนนะ ไปเลยนะไปเลยนะ เร่งไฟแล้วนะครับ ปกไปเลยกะเพราไม่ต้องหัก นี่ครับของแท้เขาอึ๊บ อื อืม อืมเหลือแห้ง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  นี่นะครับ เป็นนะครับเป็นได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  อืม นี่ครับนี่ เดี๋ยวดูรีวิวดูรีวิวใกล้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  ถ่ายเองผู้เดียวนะครับเฮ็ด นะครับใกล้ๆบรรยากาศบรรยากาศ ตึ๊บ อืม เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม อืมน้องแพ้ก็แอแออยู่นะครับ ครับขออนุญาตไปครัวบ่พร้อมนะครับ ครัวยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวไปขอเอาข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวเนี่ย เสียงดังปึ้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 งครับมาแล้วมาแล้วย่างบอกของเขาเถอะมันย่างบอกของเขาเถอะ นี่นะครับผม นี่แบ่งไว้แบ่งไว้ ที่ตักแต่งให้มันงามๆก็บ่ได้นะครับผม ตึ๊บ อืม เบิดเท่านั้นนะครับผมบ่กินหลาย นี่นะครับ ใกล้ๆครับ เป็นไรอันนี้เอาไว้ให้พ่อนะครับไว้ให้พ่อ เขากินแค่นี้ครับแค่นี้ก็กินไม่หมด ผมกินแล้วมันเขามาสักสามคำนี่แหละส่วนไหลผมเน้น น้ำปานะ สุดท้ายครับสุดท้าย เมื่อไหร่ไปกินก็ยี่ห่อไปฝากกันนะครับ ห่อไปฝากน้องสาวกันอยู่ข้างล่าง อยู่ในบ้านครับจากถ้วยน้อย ได้นี่แหละ อืม นี่ครับนี่ บรรยากาศยามแลงบ้านเฮาพี่น้องเบิ้ง มีให้ทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างมีทุกอย่าง ห่อไปฝากน้องสาวกัน นี่ครับ นี่พ่ออืม ไม่มีใครกินนะครับ การห่อห่อฝากกันครับบ้านเฮาบ่คืออยู่ในกรุงเทพนะอยู่ในอยู่ในเมืองนะผมไปสังเกตไปเห็นมาละ บ้านติดกันก็ยังแบบ บ่รู้จักกันนะครับอยู่บ้านเฮานี่แบบ ง่ายๆง่ายมาก ผมขอกินทั้งสองสามตอนก็บ่อิ่มหรอก อ่าเดี๋ยวผมเก็บท้องไว้กินมื้อแลงอีก น้องสาวผมอาทิตย์เอ็มกินข้าว นะครับ ฝากเลยครับเด้อฝาก เอฟ ซี น้องโอนะครับ กดติดตามให้แน่น้องโอบ่อยู่หรอกครับ แต่อาทิตย์มีคลิปนำกันเรื่อยๆอยู่ แบบบ่ต้องปรุงเลยนะสูตรผมอะ สูตรเดาคาดคะเนหรือกะกะ อืม อาหารแบบพื้นบ้านครับ อืม กินแต่เว้นครับค่อยไปอ้วน เอฟเตียนแต่อยากได้งัวนะครับ ติดตาม เฟซบุ๊ก ผมไว้นะพิมพ์เข้าไปบักหรรมสุยซื้อก็ได้ครับมันที่มีรูปผม รูปการ์ตูนครับผมที่ลงขายงัวอยู่ ค่าดองบ่พอ อือหือ เป็นไงข้าวคุณพ่อแค่ อืม เว้ยยัง คิดฮอด เว้ยก็ มาหาครับมาหา อิ่มแล้วครับ ตั้งแต่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ ให้หำจุยด้วยครับผม ตอนนี้ขออนุญาตไปแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ อืม อืม อ่าฮะ